สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิป หนึ่ง นิสัยคนสำเร็จนะคะ คลิปที่ยูริจะรวบรวมนิสัยของคนสำเร็จจากทั่วโลกค่ะ มาให้กับแฟนเพจได้ชมภายใน สอง นาทีในทุกๆอาทิตย์ค่ะ หนึ่งนิสัยของคนสำเร็จวันนี้ยูริมีนิสัยของนักพูดสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ที่เป็นที่รู้จักระดับโลกแล้วก็อยู่เบื้องหลังคนสำเร็จไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา หรือว่าคนดังระดับโลกหลายๆคน คนนั้นก็คือโทนี่ โรบินส์ค่ะ เขาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่ทำอาชีพให้แรงบันดาลใจกับผู้คนกว่า ยี่สิบ ปี เกือบจะ สามสิบ ปีแล้วแอนโทนี โรบินส์ค่ะ เขามีหนึ่งนิสัยที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ในการออกรายการของเขาว่าสิ่งที่จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ keep up energy หรือว่าอยู่ในโหมดของพลังงานที่สูงอยู่ตลอดเวลาอยู่ในโหมดที่พร้อมที่จะคิดที่จะสำเร็จอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็คือหนึ่งสิ่งค่ะหนึ่งนิสัยที่ในทุกๆเช้าค่ะ เขาจะให้เวลาตัวเอง สิบ นาทีค่ะ
My mindset is if you don't have ten minutes, you don't have a life. So there's no excuse.
Right.
So every day, sit down, and what do I do? I do three and a half minutes where I do an explosive breathing pattern, a pattern that changes my biochemistry. And after I've done that, thirty of these intense breaths three times, I close my eyes and I'm kind of in an altered state, and I focus first for three and a half minutes on just everything in my life, at least three things that I'm really, truly grateful for. And I don't do that in a hokey way. I don't do it in a mental way. I step into my body and feel it.
โดย สิบ นาทีนั้นเขาจะค่อยๆอยู่กับตัวเอง แล้วก็เขาไม่ได้เรียกว่าเขานั่งสมาธิ แต่เขาจะบอกว่าเขาจะอยู่กับลมหายใจของตัวเองค่ะ อย่างน้อย สาม นาที โดยที่การอยู่กับลมหายใจก็คือการหายใจเข้าแล้วก็หายใจออก เพื่อให้เขาอะค่ะอยู่กับ moment moment นั้นที่เขาอยู่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะนึกถึง สาม สิ่งที่เขารู้สึกขอบคุณในชีวิต สาม สิ่งนั้นก็จะเป็นอะไรก็ได้ง่ายๆรอบตัว จะมากกว่า สาม ก็ได้ แต่อย่างน้อยค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณต้องคิดให้ได้ค่ะ สาม สิ่งในชีวิตที่คุณอยากจะขอบคุณ และทำมันต่อเนื่องทุกๆวันค่ะ อันนี้คือหนึ่งนิสัยและเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของแอนโทนี โรบินค่ะ ที่ยูริเอามาฝากทุกคนในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ